สวัสดีครับมาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Official ครับผม หลังจากหายหน้าไปเมื่อวัน ก็ได้อัปเดตคลิปครับ ตอนนี้สิมาอัปเดตคลิปให้พี่น้อง รับชมรับฟังครับผม เอฟ ซี เมืองไทย เอฟ ซี ทั่วโลกครับ ตอนนี้เขาก็ให้ข้าวโพดแกะเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเขาปั้นหญ้าให้พี่น้อง กินเกลี้ยงแทะครับ มันไม่เหลือ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานปกติครับพี่น้อง รายงานสถานการณ์ทางภาคเหนืออิสราเอล ตอนนี้เหตุการณ์เหตุการณ์ปกติครับผมบ่รุนแรงปานใด แต่ว่าก็เฝ้าระวังคือเก่าครับ ทหารเต็มข้างเต็มรอบด้านด้วยครับ ผมมีโอกาสถามไอ้ทหารครับ ว่าเมื่อใดสิลุยทางภาคเหนือเขาว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งครับ ถล่มกาซาเรียบร้อยอุโมงค์ใต้ดินเรียบร้อยกลุ่มฮามาสเรียบร้อย เขาสิขึ้นมาลุยภาคเหนือครับที่นี่ครับ ต่อไปนี่เป็นฟืนเป็นไฟได้ครับพี่น้องมาเนี่ยบ่รู้ว่ามันสิยืดเยื้อโดนมาไดครับก็เลยได้มาอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังครับ ต่อไปเขาก็จะได้บดหมดบดหญ้ากันสิแหละครับ ให้พี่น้องให้แกะครับผมเพราะว่าถามทหารเขาว่าสิลุยหลังจากจบกาซาแล้วครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ากาซาสิจบเมื่อใดครับเพราะว่าถามเขาเมื่อวานนี่ครับ เขาว่าจบกาซาปั๊บสิมาลุยเลบานอนลุยซีเรียครับ อิสราเอลประเทศซ้ำกำปั้นไอ้เลบานอนประเทศซ้ำไอ้หากำปั้นรวมกันครับ แต่ว่าเขาว่าอิสราเอลเนี่ยสู้ได้ครับ สู้เลบานอนครับทหารว่าบ่ย่านครับ นี่เขาก็ให้ข้าวโพดจังซี่ครับเต็มลัง ให้ซุมแม่สาว แกะก็คันได้ขายเอ้ยพี่น้องแต่ว่าก็เบิ่งแกะไว้แล้ว ซุ่มแท่งลูกแท่งหยังซุ่มบ่ดีครับซุ่มเก็บกงเก็บขา ไว้จะขายเมื่อใดก็สิมาเอาครับสิบห้าตัว มื้อนี้คันได้ยินเสียงปืนครับผม เงียบอยู่ครับ พี่น้องสิให้เบิ่งทหารมานอนเฝ้ายังวะ เดี๋ยวผมสิซุ่มให้พี่น้องเบิ่งทหารเด้อ ทหารมากางเต็นท์นอนเฝ้าอยู่กลางกองเฟืองพวกผมอะ ครับเขาบดใส่รถ เต็มอ่างง่างไอ้บัดนี้ เดี๋ยวซุ่มพี่น้องเบิ่งทหาร ครับ ทหารองครักษ์มานอนเฝ้า เดี๋ยวพี่น้องช่องข้าวโพดก็สิเบิดแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องเขยบ้านเชียง Official ด้วยนะครับหนวกหูรถไถครับผมไว้สำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม